พระราชวิเทศวชิรเวที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และประธานมูลนิธิธรรมกาย ได้มอบหมายให้พระภาสุระ ทันตมโน ที่ปรึกษาอาวุโส กององค์กรระหว่างประเทศ พร้อมด้วยพระกิติพงษ์เหมวังโส และพระซาจีฟสุทธาโส พระธรรมทูตสายอินเดียเนปาล ซึ่งเป็นคณะบุกเบิกการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ณ วัดสันติวัน เมืองนาคปู ร่วมกันรับมอบหนังสือแสดงเจตจำนง ถวายสิทธิครอบครอง และใช้ประโยชน์วัดสันติวัน บนพื้นที่ สามสิบ ไร่ รวมมูลค่าการก่อสร้าง สองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท เพื่อการฟื้นฟูและเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศอินเดีย จากท่านสัญชัย ปาทิน ประธานคณะกรรมการจัดการทรัพย์สินสภาพุทธศาสนาแห่งอินเดีย ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาล รัฐมหาราษฏระ สาธารณรัฐอินเดีย จากนั้นคณะกรรมการได้จัดงานวันรำลึกถึง ดอกเตอร์บีอาร์ อัมเบดการ์ รัฐบุรุษผู้นำชาวพุทธ และบิดาแห่งรัฐธรรมนูญอินเดีย ได้กราบนิมนต์พระผู้แทนจากมูลนิธิธรรมกาย ขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์ในการฟื้นฟูและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนในเมืองนาคปูกว่า หนึ่งหมื่น คน พร้อมทั้งจัดกิจกรรมวันรวมพลังศรัทธาชาวพุทธ ด้วยการจุดโคมประทีป รวมใจถวายเป็นพุทธบูชา และอุทิศบุญกุศล แด่ดอกเตอร์บีอาร์ อัมเบดการ์ นอกจากนี้ทางคณะวัดพระธรรมกายยังได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกายประเทศไทย ซึ่งนับเป็นปฐมฤกษ์แห่งการประกอบพิธีบูชาข้าวพระในดินแดนพุทธภูมิอย่างเป็นทางการ อันหนึ่งในอดีต หลวงพ่อธรรมชโย ได้เมตตามอบหมายให้คณะทำงานเผยแผ่วิชาธรรมกายในดินแดนพุทธภูมิ จัดโครงการอบรมอุบาสกแก้ว อุบาสิกาแก้วอินเดีย จำนวน ห้าร้อย ท่าน ณ วัดสันติวัน อันเป็นรากฐานเครือข่ายอุบาสกอุบาสิกา ผู้นำการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในดินแดนพุทธภูมิตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา